สูงอะไรเงี้ยอ่ะตอนนี้เราได้รถมารับแล้วนะฮะคันนี้เป็นรถของใครเนี่ยสำนักระบายน้ำสำนักระบายน้ำครับกองระบบท่อระบายน้ำเดี๋ยวกันหนึงนะเดี๋ยวเราดีนึ่งให้มันประตูหน้าประตูามห้าต่างมาสองเมตรโอเคอ่ะตรงนี้เราอยู่ในรถโชคดีครับมีรถมารับแล้วนะฮะก็จากกองระบายน้ำกองระบบท่อระบายน้ำแลท่อระบายน้วมีพี่พี่พี่ชื่ออะไรนะครับพี่สุภมิตรครับพี่สุภมิตรครับพอสุภมิตรเป็นพออะไรนะออกองระบบท่อครับออกกองระบบท่อ ดูแลท่อทั้งกรุงเทพเลยท่อแล้วก็บ่อสุขน้ำต่ละสายสามร้อยบ่ออันนี้ผมก็ไม่ได้บอกอ่ผมจะมานะพี่เขาก็อยู่ในพื้นที่เองนะไม่ได้บอกลงหน้าเลยเพราะเราก็มาแบบไม่รู้ตัวก็ลราอยู่หน้างานนะครับสถานการณ์เป็นไงบ้างวันนี้ครับพี่ตอนนี้เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับมาเติมอยู่ตลอดเวลาเกือบสองชั่วโมงครับแล้วก็เราก็เล่งระบายอยู่นะฮะับจะทาให้การระบายวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีอุปสรรคนิดนึงเนื่องจาก ฝนไม่ไม่หยุดง่ายนะครับก็ตอนนี้กําลังเล่งระบายอยู่ตรงน,นี้หนักๆที่ไหนว่าในกรุงเทพที่หนักๆก็ <c oughs> ที่หนักก็มีที่ห้วยขวางนะครับพื้นที่ห้วยขวางพื้นที่ตลาดห้วยขวางถนนประชาสุขนะครับแล้วก็ของเขตห้วยขวางตุงบําเพ็ญนกุศลนะฮะแล้วก็ไปทางยานาวาไปทางถนนถนนจันทร์หถนนจนัน,น,จนเซนหลุยเซนหลุยครับ,บนั่นนะครับน้ำมันบินก็หนักนะระมาณสูงตรงนั้นพอสมควรครับกำลังเล่งระบายอยู่นะครับอาจจะมีตรง ลากเผาวด้วยนะครับรากเผา64แยกสี่จุดหกสี่เดี๋ยวไปดูหน่อยครับแปดสิบแปดสิบด้วยก็ต่อเนื่องกันต่อเนะวอมินสุขุมวิทก็มีนะสุขุมวิทมีครับมีสามสิบเก้าสามสิบเก้าสามสีแล้วก็มีที่นวมินรแล้วก็มีเพชรบุรีเพชรบุรีครับนิดหน่อยครับโอเคอไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวช่วยกันเร่งระบายมีอุปสรรคอะไรมฮะเครื่องระบายน้ำอะไร วันนีน้นอกจากเรื่องเรื่องฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดน,น,นะครับก็เราก็เล่กระบายอยู่นะครับบางส่วนมีเรื่องของอไฟฟ้าขัดข้องที่ที่บ่อสูบด้วยนะฮะตรงไหนบ่อ,บอสูบไหนเออตรงบ่อไฟฟ้าสูบนะครับซึ่งทําให้เครื่องขัดข้องนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันชีปบ่อยนะครับก็เ,เด็กก็ไม่กล้าเดินกลัวไฟดูดอา้าวเหรออันตรายเหมือนกันแต่ตรงนี้เราได้ปรับปรุงมีวบมาที่จะปรับปรุงแล้วเป็นบ่อมาตรฐานปัจจุบันมันเป็นบ่อชั่วคราวอ๋อที่อยู่ตรงคลองเหรอตรงคลองครับตรงคลองแล้วตอนนี้เราใช้รถ เครื่องโมบายยูนิตนะครับไปไปเสริมเสริมเออหอการค้าก็ดนักวัเนี้หอการค้าเมื่อกี้วิ่งผ่านในซอยยี่สิบเจ็ดไม่มีครับเฮ้ยบางค้าดีเหรอมีว่า27่สิบเจ็ดใช่ไหมมีอยู่นิดนึงนะบางหวงบางวันวันครั้งที่แล้วปกติหอกค้าหนักนะับเพราะเรามาลอกท่อไปแล้วใช่ไหมครับลอกท่อไปแล้วแต่มาเติมในถนนสายหลักค่อนข้างจะเยอะวันนี้อ๋อโอเคมันไหลมาลงถนนไหลลงทุกอย่างจะไหลลงที่สายหลักโอเคโอเคแต่ก็เริ่มลงดีครับดูสังเกตจากทางเท้า โอเคอันนี้ก็อยู่ที่ประชาสงเคราะ้อนะครับเดี๋ยวแค่ครึ่งทางเช้าแล้วครับก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นทางเช้าฝนก็เริ่มฝนเริ่มจะตกโอเคเพราะนั้นเราควบคุมฝนไม่ได้แต่เราควบคุมการระบายได้ได้ครับนั้นเราต้องเร่งระบายแล้วก็สฝนที่ว่าขยะก็อันนี้เริ่มตอนขยะเยอะใช่ไหมเมื่อกี้ข้างทางเท้าเยอะมากครับก็ส่วนใหญ่จะไหลมากกว่าน้ำขยะที่กองอยู่บนทางเท้าเนี่ยครับจะไหลลงไปกับน้ำใช่ก็ขยะที่เราเก็บอย่างเงี้ยขยะอย่างเงี้ยนะแต่อย่างเงี้ยนะที่มันจะแฉะที่กออองงงยยู่เเี้้สร็จจแลวมันะไข ไปที่ฝาก็ช่องรับน้ำก็ทำให้น้ำติดนะอันนี้ก็เริ่มลงมาหน่อยแล้วนะอ่าในเหรอน้าก็ดีขึ้นถ้าเข้าไปก่อนไหมเข้าไปก่อนเดี๋ยวไปทุนตลาดเพื่อามปดเดินที่ท่น้ว่าไปเออครับครับที่ราชจะล็อกทอเออแต่หวังว่ามันจะลงเร็วนะครับครับถ้าฝนไม่เติมน้วน่าจะลงเร็วครับครับโอเควันดีครับเป็นไงบ้าง โอเคไหมแ้ยก็กลับบ้านนะสวัสดีครับนี่คือประชากรเยอะนะก็จุดอื่นเราดูอยู่ตลอดนะแต่เพื่อนจุดนี้มันอยู่ใกล้กับไอ้ศูนย์ประชาการผมก็เลยออกมาดูตรงนี้ก่อนนะแต่ก็คิดถึงทุกจุดนะครับงั้นอย่าเพิ่งต่อว่านะไม่ได้ไปดูจุดอื่นนะเพ่อจุดนี้มันอยู่ใกล้กับภาพรวมไงเรามาดูงนี้ก่อนแต่ว่า ก็ได้ถามท่านหัวหน้าศูนย์ท่อก็ดูทั้งทั้งกรทมนะก็รู้จุดว่านะประเต็นลุยนวมินมีนนะตัวที่หนักๆน,นะครับหรือใครมีตรงไหนแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้มันเป็นฝนที่แบบเหมือนกอตัวในพื้นที่เนละรถตายอย่างเนี้ยตำรวจเอ้ยนึกว่ารถเสียนึกว่ารถดับรถน้ำมันหมดโอเคเมื่มอเมื่อช่วที่หนักทีๆก็ได้ประชาันให้ประชาชนสบายเลยเนี่ยโอ้ กินกระริบน้ำเลยสบายดีนะถ่ายเยอะไม่ได้ะดิอ้าวเฮ้ยครับตเฮ้ยอ่าตรงไหนที่ถ่ายไลฟ์อยู่นะบ้าเนี่ยตรงนี้ท่วมท่วมทุกครั้งเลยครับพูงาว่าก็ได้เพลยังไงไปไปเดี๋ยวรถไปแล้วเนี่ยครับไปเอย่ารถติดไปโอเคครับขอบคุณครับคุณงาเดี๋ยวทิ้งขยะนะช่วยดูขยะด้วยนะขยะพวกนี้มันจะหลบมาโอเค แต่ก็เริ่มลงมาหน่อยแล้วเนี่ยเริ่มลงนเดี๋ยวจะขึ้นเอ้เห็นประชาชนบอกว่าวันนี้ไม่มีการเตือนล่วงหน้าหรือว่าฝนจะตกมันมันเกิดอะไรขึ้นไ่มก็ดูจากจากอุตุ่าห์ก็มีการเตือนนะครับเพราะว่าผมได้แจ้งเตือนให้ทางบ่อสูบเนี่ยลดน้ำตั้งแต่ช่วงช่วงเย็นเลยตั้งแต่18บแนาฬิกาเป็นต้นไปมีคร่องน้ำนะครับเราก็ดูระบบที่เขา forecast ด้วยนะครับว่ามีการเตือนช่วงนี้นะครตรงตรงพอดีนะครับครับแต่เนื่องจากฝนจะเติมมากนะครับแล้วก็ ไปเคลื่อนตัวนี่อันนี้เป็นปัญหาตัรับแล้วเดี๋ยวจะมีเติมมาจากนู้นด้วยนะนครปฐมไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่าเนี่ยคอันนี้เริ่มลงฮะครับเริ่มลงแล้วนะปกติโอเคไอ้ร้านอาหารนี่กินกันอร่อยเลยเออเหมือนกินอยู่ริมน้ำเลยนะร้านเนี้ยเออครับครับคนเราก็ปรับตัวได้ดีครับร้านนี้เนี่ยคนแน่นเหมือนกันนะอือ ก็โอเคนะก็ดีขึ้นหน่อยผมว่าเห็นทุกอย่างจอดได้ครับจอดได้อีกนิดนึงเอ้ามันผมว่าจุดสําคัญคือลงเร็วแค่ไหนแล้วน้ําในคลองเป็นไงบ้างครับตอนนี้น้ําในคลองเนี่ยระดับน้ําก็ก็ขึ้นเร็วทุกอย่างเนี่ยจะเข้าไปเติมที่คลองได้เต็มเต็มได้เร็วมากครับแล้วก็เต็มจากพื้นที่นะครับก็ทางสถานีห้วยขวาเองก็เร่งระบายอย่างต่อเนื่องนะครับวันสิบคิวนะครับก็สามารถระบายอยู่ต่อเนื่องแต่เนื่องจากมีการเติมของพื้นที่ไปค่อนข้างจะเยอะแล้ลงคลองไหนเป็นหลักนะฮะ คลองคุ้ยขวางครับคุ้ยขวางแล้วคลองนาซองเป็นตัวฟีดด้วยอีกตัวนึงอ๋อนาซองที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ข้างหน้าเออประชาชนใช่มใช่ครับวันนี้ดีขึ้นไหมพี่ดีขึ้นครับตั้งตรงนี้แห้งนะโอเคครับคนนี้ลงไปเยอะลงไปเยอะแล้วโอเคเอาไปอีกนิดนึงครับพวกเราทุกคนเจ้าที่ทำงานเต็มที่นะฮะก็เออตรงนี้ตรงนี้แห้งละโอเค ดีครับเดี๋ยวต้องไปดูรัก้าหน่อย่ะที่เขามาด่าคนนั้นะแต่64ส่แล้จะดีไหมเนี่ยเราทําอะไรบ้างก็รับเปลี่ยน้าเป็นสาสแกงเพื่อเล็งระบายนะครับเดี๋ยวเติมเครื่องสูบน้ำเข้าไปนะครับหลจุดนะครับเพราะว่านราจะลงที่เร็วกว่าแปสิ่ะแล้วแปดสิเป็นไงแปดสทางสำนักงานเขตเอ่อวังหลังก็เติมเครื่องสูบน้ำในจุดที่สาคัญหน่งทางแล้ตรงตรงทาวินทาว่ะทาวทาวี่นี่แมีต้มถนนเนา่อบปาะอาจจะมีปัญหาเรื่อง ทำให้ช่องรับน้ำสำลุดไปมันชื่อถนนอะไรนะตรงนั้นสีเวลาเออสีเวลาก็ท่วมเยอะลาดพ้าวแล้วว่ามีนยังไงแล้วว่ามีนก็ท่วมเยอะนะนล้วว่ามีนเออก็มีพอสมควรนะครับแต่ทางพื้นที่ก็ไล่ระบายอยู่ครับนะครับอ่ะเลยเฮฮากันนะพวกเราก็ลงมาเยอะนะมันก็ยังกินสบายฮะบนทายแล้วปรับตัวได้ก็เดือกท่ากันไปริมน้ำอ๋อมันก็มาถึงในรถเลยนี่ โอเคบางมางใช่ไหมครับบางโอเคนี่ตลาดห้วยฝางนะเอ้ยตรงนี้หอนาฬิกาป่ะหรือว่าไปอยู่ข้างหน้าหอนาฬิกาหอนาฬิกาโอเคก็ดีขึ้นหน่อยก็ยังร้านค้าขายขายได้ครับขายขายได้โอเคแต่จุดนี้จะเป็นประเด็นที่ผสมมันต่ำที่ตรงนี้นะมีปัญหาดตรงตลาดด้วยก่อนโอเคหนึ่งต่ำนี้เก็ลอกไปแล้วนะโอเคแล้วโอเคหรือเล่นระบายออก แต่ว wow ่า <Techn Pokémon> เราก็เล่นรอบเพรไอผู้ต <Enfin feels cartoon> ้องขาเข้าไปรอบเยอะเลยนะรอบหลายจุดแล้วครับรอบหลายจุดครับทางทีได้ประาณ40กิโลเมตรนะครับอ๋อ40กิโลเมตรนะนะครับครับตอนเรจริงจังนะเออผมเห็นพวกเหก็ตก็มาลอกด้วยป่ะก็มีสายการที่เหยเหยเก็ตในน่างลมตะขันขึ้นเหยเล่าเช้าวอ่ะครับที่ได้เริ่มเป็นราการแล้วโอเคแล้วตรงนี้ยังท่วงอยู่นิดหน่อยเนี่ยตงทตเนโอคว้องเร่งระบายตรงนี้นะ โอเคครับพวกเราอดทนหน่อยนะครับช่วยกันนะเจ้าหน้าที่ก็ทำเต็มที่นะผมว่าทุกคนก็อยากจะให้น้ําแห้งเร็วที่สุดนะ,นะแต่มันก็มีข้อจํากัดน,นะครับก็เป็นห่วงพวกเราที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะอดทนนิดนึงยิ่งพวกที่ต้องนั่งรถเมย์นะผมว่าโอ,โอ้ลำบากเลยนี่รถเสียก็มีทุกนมีนักรเรียนยังรอรถเหลือเนี่ยเออครับโ,โอ้เด็กน้อย กลับบ้านกันยังไงเนี่ยพวกเรา,เ,าเด็กน้อยรอรถเหรอรถด,ดับเหรอรถดับเหรองได้ไหมเนี่ยอ้อเด็กรถดับมีระเบียที่สี่แล้วเนี่ยไอยตรงนี้หนักเลยเฮ้ยเป็แนแอ่งเนี่ยถ,ถ้าเราวิ่งรถกลาเราจะเห็นเลยว่าเปนอะไรมาตรงนี้หนักอยู่นะตลาดพื่อขวางนะโอเคเดี๋ยวต้องเล่นหน่อยตรงนี้มันไปลงคลองอะไรอ่ะ ขวือ,อขวาเหรอขวาที่ไปขวอยขวาซ้ายไปนาซองครับอ๋อแล้วก็ซ้ายไปไประชาศุกจุดที่ที่เป็นแอนคะจุดหนึ่งอ่อนตรงนั้นนะครับโอเครัฐพาะหกสี่เป็นไงนะครับพวกเราใครอยู่รัฐพาะหกสี่ส่งข่าวมปได้ไหมรัฐพระแปดสิบดัลมามินยี่หกเป็นไงบ้างส่งข่าวหน่อยนะครับฝนลงฝนล,ลงเบาครับรถตายไปเนี่ย ขออนุญาตไลฟ์นะอ๋อรับพักก่อนเดี๋ยวก็ลงละแป๊บนึงนะไม่เสียใช่ไหมรถเออเ <c oughs> ป็นไงบ้างพวกเราโอเคนะสูๆ้ๆนะไวยจ้าเป็นไงบ้าง <c oughs> เดี๋ยวก็ลงแป๊บนึงนะ <c oughs> หอวสายก็กลัวรถตายไงน <c oughs> ะบดีครับสดีครับ โอเคนะพวกเราพวกเราที่อยู่บ้านก็ดูถ้าไม่นอนก็ดูไลฟ์น้ำท่วมไปก่อนนะครับก็เราก็ยังโชคดีกว่าซี่น้องอีกหลายคนที่อาจจะยังไม่ได้กลับบ้านนะอันนี้ก็จะจุดที่ท่วมหนักนะประชาุขแล้วก็ขอขายค้าน่าจะหนักกันเนี่ยเพราะว่าตรงนี้ท่วมเลยอ่ะแต่ร้านค้ายงคขาขายกดนนะตรงนี้มันพุทบาทสูงหน่อยนึงครับ โอย่งทุเรียนก็ยังขายอยู่นะไม่กลัวน้ำสูงไหมน้ำท่วมสูงไหม20เกตโอเคครับเดี๋ยวไปดูก็ไล้เร่งระบายเลยนะน้ำในคลองระท้าเป็นไงครับถามน้ำในคลองระท้าเป็นไงครับสอบถามน้ำในคลองระท้าสูงไหมท้องทุ่วถาม สบายไหมล่ะมันลงลงคลองได้ไหมเนี่ยน้ำระบาได้ดีไหมรถเขาดีไหมก็ได้ครับสบายได้นะ <Okay. S 1> สบายได้ดีไหมครับอ่าเร่งหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูสบายสบายอ่ผาผพ่อฝากให้เร่งหน่อยนะครับ,ขอ,รบ,รบขอบคุณคนะครับสุสัญญาครับคือขอบคุณมากฝากว่าขอบคุณทุกคนนะขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ ตรงนี้คลองใช่ไหมเนี่ยคลอง,นา,องนาคลองเป็นไงบ้างเป็นจุดที่ที่เอารถมาใบมาเติมตรงนี้ครับแล้วขยะเยอะไหมเนี่ยขยะก,ก็ได้เข็บยึ้นทางเท้าไปส่วนใหญ่แล้วครับเป็นไงบ้างกระทอะขยะเป็นไงบ้าง,าง,างโอเค,เอ,เคอันอนี้คลองนาคองน่ที่เรามาดูนะอ,อ่ะไปต่อแล้ว้หรือจะเดินเดินมหตรงนี้อ่ะเดินเดินมาแล้วจะกลับไหเไปหน้าปั๊มก็ได้แต่เฮ้แต่มันก็ดูลงเหมือนกันนะนี่ยลงแล้วเออลงแล้วโอเค ไอ้ตรงนั้างขวามีแอ่งอยู่ตรงนั้นหมือนที่จ้าของร้านเขมาบนอ่ะตรงไอ้ร้านหมอฟันนะเออแต่จะทำเสิมถนนหรือไงโอ้ขยะเยอะมากเลยวะโอ้โหขยะเยอะมากมากเลยอะเออเก็บไม่ทันจอดท้ายแล้วครับกรสองห้าคสากับเกณฑ์ดยนบ ก <Okay. S 2> ็ยังท่วมอยู่อน,นี้จุดเด่นี่ีจิตอา,าสามายืนคนละอกทำไมราคาข้างเดียวเนี่ยจะไหวเหรอยไม่ช่วยหรอมาอ รองเท้าใหม่ด้วยโอ้รอง้าสวยเลยบ้านอยู่แหนเ่นเป็นไงบ้างรวมหนักมขออนุญาตไลฟ์เลยกลับบ้านเดอเนี่จะลุยนะอ้ำงกามผมวาถอดเกือกเดินดีกว่าด anyway> ีนะน้องเดินกลับบ้านเหรอเโอเคครับแป๊บนึงเดี๋ยวก็ลลงละเดี๋ยวซ้ายออกน้ำไม่รวมนะคะบอกไปน้ำรวมค่ะไปไหมั ยยกหนักอยู่นะเนี่ยจะไ,ไ,ไปจิตอาสาจิตอาสา,า,าช่วยบอกทางวัสดีครับพี่เขาค่อยไปไอพี่เ็พี่แดงเหรออ่าพี่แดงดพี่ปรึกษาเป็นไงจ้านะ้าน้องน้าเป็นไงบ้างเริ่มรถนะ นี่มาะบาย้าหน้าไปไม่ไหวเหรอองาไไมาฟันเหรอต้องมาไ้มาตันวายเะอเดดล่นไดหรอหปเดินดูล่ย้อนไปมั้ดีขึ้นนะก็ค่อยลงแล้วกไป ก็ยังมีอยู่นะเนี่ยตอนนี้สวัสดีจ้ากลับบ้านเหรอใกล้ใกล้ไปแล้วจ้าฝนเริ่มตกอยู่นะพี่มอเตอร์ไซค์ก็เบาๆหน่อยนะครับเนี่ยขยะมันเยอะอย่างเงี้ยนะเนี่ยขยะมันจะมาติดในตรงท่ออย่างเงี้ยแล้วก็ไปเขาใกล้ไปเอ้เท้าน่งหัวหน้าลุยเองเลย,ยะระลังเลย รักติดาท่วมเหรอคือขยะมันจะมาติดนะเมื่อกี้มัน,นก็เป็นปัญหานะลักติดาเที่ยวไหนถ้ามันจะเป็นอย่างนออกมากันนะครับพวกเราเข้าบ้านแล้วอยู่เลยนะเนี่ยมันจะมีขยะพวกนี้ที่แบบมาติดเลยนะกระลำบากขึ้น,นโอ้โหขยะเกลือนเลยต้องช่วยกันหน่อยนะครับเรื่องขยะด้วยนะเนี่ยคือขยะตรงนี้นแบบ เกลียนถนนเลยเมัก่ก็แต่ว่าระบบเรามันก็เร็มทยาเก็วางอย่างเงี้ยนะญญะก็ฝนตกนาต่วมก็ช้าลงไปเอาตายตาดูอย่างเงี้ยนะโอ้พี่แดงเป็นไงบ้างร้อยสามสิบเปีนนะี่ท่านนะที่ปรึกษาเรา ที่ภาษาอาเซียนที่แดงนะฮะเตรียมร้าอีกลูกนึมาใช่ไหมมาจากท้าผสมไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไอ้บอกธปอปดูที่สาเก้านีสามเก้าสามเก้าสามเก้าีสามก้าีนักแต่ว่ามันเข้ามเข้าผมว่ามันน้อยอีกนะเข้าเข้าโอเคต้องระบายหน้าคืนนี้จะใหม่อีกลูกหนึ่งนะครับพวกเรา ตั้งหลักครับอยู่ในที่มั่นเลยพวกเราเอย่าออกไปไหนเตรียมรับมือบ้าใครานะ้ําขึ้นเตรียมปั๊มเตรียมกระทอบใจเออเอาไม่เป็นไรครับสู้เต็มที่นะพวกเราตางกระมอก็เต็มที่ครับเจ้าที่ไม่ไม่หลับไม่นอนครับมาอีกลูกกันเนี่ยเออหนักขึ้น ันนี้เป็นตัวปั๊มที่เรามาเสริมที่คลองอองนะฮะอยู่ตรงคลองอาซองที่ท้แล้วเรามาดูเอาปั๊มมาช่วยลงแต่คลองก็น่าจะน้ำน้ำลน้นนะเนี่ยเฮ้ยนี่แดงอีกลูกมาแนะน่ฟไปไงตองน้ำผสมนะสวัสดีครับเป็นไงโอเคมาตามมาเลยนะ เอาเลยเอาเลย,อลอยอเอาแค่แดงแค่นั้นไปโอเคไปละวผมลงแล้วเดี๋ยวตทรตับทางอ่าพวกเรานี่ก็นี่กลุ่มนี่ใช่ไ่ะสิวัสดีครับเป็นไงขยะเยอะเลยเนี่ยคอย่าไปยืนอันนี้ก็อยู่เนี่ยก็เอาปั๊มมาช่วยนะสู่เพิ่มสูดเสริมลองลองวันดีด้วเป็นไงบ้าง,เ,งเรียกเหรอ ถึงบ้านแล้วสบายแล้วสวัสดีจ้าะดีนะเนี่ยไม่มีเสื้อผนเหลือไหมเนี่ยยืมตัวดิครับเดี๋ยวมกำลังไปให้อยู่ครนาะจริงดิวันนี้มาแบบเออมีแต่ร่มไม่มีเสื้อผนด้ยเออเอาลุยไม่เป็นไรนะเวราทุกคนนะครับตั้งมั่นตั้งมั่มนในที่มั่นนะ อย่ามาอยู่บ้านแล้วก็อยู่เลยนะครับนอนได้นอนไปตื่นขึ้นมาจะเว้นถ้าเกิดน้ำจะเข้าบ้านอย่าเพิ่งนอนเตรียมป้อง,งกันช่วยกันหน่อยคน <c oughs> ละไม้คน <c oughs> ละมือเดี๋ยว <c oughs> <c oughs> อาจจะมาอีกลูกแล้วคืนนี้เดี๋ยวลองดูสระกายดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาอีกลูกแล้วมาอีกลูกแล้ว ลงหนักขึ้นหน่อยนะครับตอนนี้อะไรดึกแล้วพวกเราใครถึงบ้านก็ตั้งมั่นในที่มั่นนะครับอย่าออกไปไหนนะนี่ต้องคลอ,องนะอาอาไไรนะไั้ไม่ไรเอาวันนี้ตัวหนักจริงฮะหนักที่สุดตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นผู้ว่านะวันนี้ร้อยสามสิบสี่เนะโอ้เอาใครมาบ้างเนี่ย อ่าฝาอนขึ้แด้ผลเล็ก้อยน่คองนาซองายนลบหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่เครื่องต่อเนื่องผลเล็กน้อยบาบางอบลแม่พเนลบหนึ่งสี่แปดเครื่องผลจุดตกลดแนักระบายน้ำทุกวันที่ันหน้ามาครับอ่าระบายน้ำสองหนึองแปเห็นไหมเนี่ยได้ไหมระายน้ำสองแปด พอต่อครับยาพุทสิงหันัาไกบวลุสองห้าวกบวกเร่งลุมโผล่ลงมมาแล้วมาเติมอีกเติมอีกาไม่ายแม่ไม่ายเตยเลยเ้วเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมว่าคง เดี๋ยวคงรอคงหยุดไลฟ์แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เดินดูคุณนที่เต็มที่ก็เรากรมอไม่หยุดนะครับลุยเต็มที่ฮะให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ก็พี่น้องประชาชนก็ตั้งมั pues mm ่นในพื้นที่นะครับวันนี้หนักจริงๆฮะแต่เดี๋ยวจะพยายามเล่นระบายให้เร็วที่สุดนะทุกพื้นที่ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามาเอ้เขาโทรเบอร์แจ้งเบอร์อะไรนะแจ้งเข้าไปน้ำเหรอก็แจ้งแจ้งที่หนึ่งห้าห้าก็ได้ครับหนึ่งห้าห้านะครับแจ้งปัญหามาแต่ว่าตอนนี้ก็คง วุ่นวายเหมือนกันอะผมออกมาช่วยอะไรยังไม่ได้ผมพยายามดูภาพรวมของแต่ละพื้นที่ก่อนนะครับอ๋อแล้วมีคนของดูก็ไระจายมาโอเคโอ้นี่ผมมีเสื้อใหม่เลยอ๋อเลยวะนี่โอเคดีครับไม่ได้เอาเสื้อผุนมาเพราะว่าไม่เพราะว่าจะหยุดแล้วเนาะโอเครถเมย์โอ้คนเทนต์รถเมย์เลยจะต้องให้ปลอดภัยนะครับพวกเราโอเคนะปัญหาก็ างที่บอกวันนี้สง่งตังคจริงครับโอเคอเดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรขึ้นหน้าจะไลฟ์ไปทีน,นึงแต่ว,ว่าถ้าไม่มีก็จะไปดูตื่นต่างๆางทียังจะไลฟ์คล่องตัวอีกนหนึ่งแล้วก็แบตไปเอิจะหมดด้วยแหละเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะไลฟ์คืนนี้นะครับโอเคไปก่อนนะครับพุกเราอ้าวพี่แจ๊กหนุนหน้าลาดูชมหน่อยให้นอนแล้วคืนนี้ดูองค์แล้วเนี่ยเออนะไม่แห้งไม่กลับไม่แห้งไม่กลับโอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ